สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่30นะครับ เดือนนี้นะครับพฤศจิกา วันนี้นะครับเพื่อนๆอะไรที่เราคิดเคลียร์หรือทำ หรือมี ความตั้งใจอะไรก็ตามนะฮะเพื่อนๆพยายาม ระมัดระวังนิดนึงนะครับมันจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลง มีเหตุให้ไม่เป็นไปตามกำหนดการ หรือมี อุปสรรคนะครับอะไรที่ มันไม่ได้ดั่งใจนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเจอ ฉะนั้นนะครับถ้าดูโดยรวม เราก็ต้องนึกถึงอย่างหนึ่งนะครับว่า จากนี้นะฮะ ถ้าทำอะไรก็ตามระแวดระวังระแวงแล้วก็ทำอะไรก็เตรียมแผนสำรองหรือว่าไปก่อนเวลาหรือบางทีอาจจะต้อง มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ว่าถ้าวันนี้มันไม่ได้ดั่งใจก็ ไม่เป็นไปตามกำหนดการเราก็เตรียมแผน2แล้วไม่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเนาะไม่ต้องเครียดนะครับ โอเคครับดูนิดนึงครับในช่วงนี้ มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ มันมีเรื่อง ดาวพระจันทร์เขาย้ายนะครับ และรอบเนี้ย ย้ายไปเจอทั้งดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูในดวงเมืองนะฮะก็เลยบอกว่าวันนี้ ระมัดระวังปัญหา ไม่สบายใจบ้างหรือมีเรื่องอะไรอึดอัดหรือว่ามีเรื่องอะไรต้องเครียดต้องเคลียร์ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและครอบครัว ฉะนั้นวันนี้นะครับวันสองวันนี้ เราก็ต้องยืดหยุ่นนะครับทำอะไรเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะฮะ นี่คือสิ่งที่ บอกไว้ก่อนล่วงหน้านะเราจะได้ออก ช่วงนี้ประคับประคองนะระวังอารมณ์นะ แล้วก็อย่าเพิ่งไป เครียดนะครับ ทีนี้ครับมีดวงในระยะนี้ อย่างที่บอกว่าดาวพระศุกร์นะฮะโคจรย้ายตั้งแต่วันที่28นะครับ แล้วดาวพระศุกร์เนี่ย มันไปกระตุ้น ในเรื่องของเงินและความรัก อย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะแต่มันกระตุ้น ในมุมของรายจ่าย ฉุกเฉินฉับพลันรายจ่าย ที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่ อยู่ก็โผล่เข้ามานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดแล้วก็จะเจอฉะนั้น ถ้าดูโดยรวมนะฮะก็ต้อง มองเรื่องรายจ่ายนิดนึงนะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อหรือแม้แต่เวลาซื้อของระวังในของที่มีตำหนิ ของที่มันมีปัญหา ของที่มันแพงกว่าราคาทั่วไป ฉะนั้นการควักเงินสแกนจ่ายหรือจะโอนเงิน ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ ต้องดูให้ละเอียดรอบคอบรัดกุมที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียดาย นะฮะหรือตรวจเช็คของดีๆ นี่ไหมเรารู้อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรที่มันล่อแหลม ของช่วงวันนี้พวกนี้นะครับ เราก็จะได้ออกไปโฟกัสเรื่องนั้น มันจะได้ไม่พลาดแล้วก็ไม่ต้องเสียดาย นะฮะ ระวังเงินหาย ระวังคนกู้ยืมไม่คืน หรือแม้แต่ช่วงนี้นะครับ ดวงเกี่ยวกับความอยากมันจะเจออะไรของที่โอ้โหอยากแล้วมัน ห้ามใจเท่าไหร่หัวใจก็ยังไม่ฟังเพราะฉะนั้นมันก็จะซื้อเลยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อย่างนะครับต่อมานะฮะเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลข7นะครับ เลข8นะครับ เลข3นะฮะแล้วก็เลข0เลขที่มักไม่ค่อยใช้นะครับคือเลข6นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกสีแรกคือ สีชมพู สีต่อมาฮะ คือสีเทา สีต่อมาครับคือสีม่วง สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ดีคือสีดำสีที่เลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีฟ้านะครับแล้วก็ ทิศทางซ้ายขวา ให้เลือกด้านขวานะครับถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกขวา และถ้าต้องเลือกบนล่างนะฮะให้เลือกด้านบน นะครับนี่คือ ทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆครับในระยะนี้ สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจนะฮะหรือสิ่งที่ เรากังวลนะครับอย่างที่บอกมาสักครู่นี้ฮะ มันจะมีเรื่องอะไรรบกวนใจเราเยอะนะเพราะว่า ในตอนนี้นะครับดาวหลายดวงเริ่ม หลบมุมดาวดีๆนะตัวเสริมตัวทำให้เรากระชุ่มกระชวย มันชักเริ่มแบบ หลบมุมนะฮะมันทำให้ เรารู้สึกแบบ ทำไมเหนื่อยจังทำไมท้อจังทำไมมีเรื่องเจ็บตัวทำไมป่วยไม่สบายทำไมมี คนรอบข้างทำไมคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้คือมันจะเป็นอะไรที่ รบกวนจิตใจเรานะฮะรบกวน กายใจเราเป็นพิเศษนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้น เรานึกถึงอย่างนะครับในช่วงนี้ พยายาม แก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปก่อนอย่างแรกนะฮะสองถ้ามีอะไรที่ผิดแผกแตกต่าง จากที่เราคิดนะครับ อย่าไปกังวล มันเกิดอะไรขึ้นได้ในมุมที่เราพอใจไม่พอใจนะฮะบางทีถ้าเราวางใจถูก เราก็จะได้ไม่ต้องเครียดกังวล แล้วก็ข้อต่อมา ในช่วงนี้ มุมดาวอย่าไปถือสาความใครมากนะฮะถ้าใครที่ อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้ายนะฮะมาวีนมา คิดไม่ดีหรือว่ามาทำให้เรานะครับ ช่วงนี้พยายาม อารมณ์อร่อยใจเย็นๆนะฮะคือเราไม่ได้ให้แบบ เขา ด่ามาเรายิ้มตอบหรือต้องกอดเขาไม่ต้องฮะคือเราก็ถอยๆเงียบๆไปนะฮะเพราะว่าเราจะเจอคนพาลเราก็เจอคนหงุดหงิดง่ายเราจะเจอคนที่ เขาเรียกว่าทำให้เราอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นถ้าเราไป อารมณ์เสียตาม <laughs> มันก็ไปกันใหญ่ถูกไหมฮะเราต้องรักษาอารมณ์ดีๆเพราะว่าช่วงเนี้ย คนจะอารมณ์เสียกันได้ง่ายนะฮะมุมดาวหลายดวงมันทำให้อารมณ์เสียดาวอาทิตย์ดาวอังคารโคจรสัมพันธ์กันเป็นคู่ดาวแห่งความรุนแรงอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้าย อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะฮะเดี๋ยวดาวพุธย้ายโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะ ก็จะเจอคนใส่ร้ายใส่ความพูดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องราวเลยนะในช่วงต้นเดือน ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็ต้องบอกล่วงหน้าไปก่อนพอเห็นภาพนะครับ ประการต่อมานะฮะ คลิปนะครับ มันมีดวงประเภทหนึ่งนะฮะเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าเวลาที่คนเรา อาจจะใช้ชีวิตแบบ เต็มที่นะแล้ว เจอเรื่องหนักๆเจอเรื่องเครียดๆนะครับหรือว่าเหมือนกับสมมติเราค้าขาย แล้วอยู่ๆนะฮะเกิดโควิดขึ้นมานะครับ ทำให้ร้านต้องชะลอบางคนร้านต้องปิด หรือบางคนเจออะไรที่เป็น accident นะฮะเรื่องที่ไม่คาดคิด ก็แก้ปัญหาอะไรไปแต่ถ้าใครที่มีดวงประเภทก็เรียกว่า ดวงเจ็บแต่ดีนะฮะมันชื่อเพลงนะฮะ มันเป็นชื่อเพลงเพียงแต่ว่ามันดวงประเภทเนี้ย พอเจอเรื่องหนักๆเจอเรื่อง ที่แบบกดดันเจอเรื่องที่ เหมือนถูกชีวิตถูกกระทืบซ้ำนะฮะ สักพักหนึ่งจะลุกได้สักพักหนึ่งจะมีสติสักพักหนึ่งจะรู้วิธีทางแก้ทางออกสักพักหนึ่งจะรู้ ว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะครับก็เรียกว่า จะลุกขึ้นมาหรือว่าเหมือนเกิดจากไฟก็คือ เจออะไรที่มันเผาไหม้นะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมาแต่มันจะ เป็นประเภทที่ สามารถลุกได้ทุกครั้ง แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบ ลุกขึ้นมาแล้วดีกว่าเดิมลุกขึ้นมาแล้วแบบประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะฮะมันไม่ใช่แบบหนังละคร ถ้าหนังละครบางทีเราเคยดูไหมประเภท พระเอกนะฮะทำงานมาดีๆ อยู่ๆก็ ตกงานเปลี่ยนงานแล้วก็เจอนู่นเจอนี่หนักๆนะฮะแล้วก็ เอาแรงบันดาลใจในการที่จะเจอเรื่องหนักๆแล้วก็ลุกขึ้นมา จนสุดท้ายประสบความสำเร็จนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรใหญ่โตเนี่ยคืออันนี้คือหนังละคร แต่อันเนี้ย พอเจ็บปุ๊บจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็พยายามลุกขึ้นมา กลับมาคงเดิม หรือกลับมา ดีในระดับหนึ่ง หรือกลับมาดีมากกว่าเดิมเยอะนะครับ มันไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ากลับมาดีแล้วจะต้องประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดนะฮะไม่ใช่หนังละคร แต่ว่า ลุกได้ทุกครั้ง ไม่จมกับปัญหาหรือ ความทุกข์นาน หรือบางที มีคนมาช่วย ทันเวลาเสมอ นะครับมันจะมีดวงเพื่อนๆลองฟังดูนะ มันมีดวงแบบนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นข้อดีถ้าใครที่มีดวงลักษณะแบบนี้คือ ล้มแล้วมันลุกได้เสมอนะฮะ นี่ครับลองไปฟังดู แล้วก็ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ มุมดาว เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวศุกร์นะฮะที่โคจรขยับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เจอทั้ง ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะฮะ สิ่งที่เกี่ยวข้องเรื่องของเงินทองที่ให้ระวังนะฮะ 2เรื่องของความรักนะฮะเพราะดาวศุกร์เรื่องความรักนะฮะ3อุบัติเหตุอุบัติภัยไฟไหม้นะฮะ เราสังเกตนะครับช่วงนี้แม้แต่แบบบางทีฝนฟ้า หรือน้ำที่ยังมีปัญหาอยู่เลยฮะ มันก็ยังมีข่าวเรื่องไฟไหม้ ฟืนไฟนะครับ ยานพาหนะมีปัญหา บกเรืออากาศเลยคือมีปัญหา ฉะนั้นเพื่อนอย่าประมาทนะฮะ ใครขับรถ ใครใช้ถนนกลางค่ำกลางคืน มรณะคืนนะฮะหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับระวังปัญหาจุกจิกหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝัน ฉะนั้นถ้าหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อย่าประมาทนะอยู่ข้างนอก อยู่ที่ใดขับรถอยู่หรือเปล่าอยู่กลางทาง อย่าประมาทนะครับ คือต้องรัดกุมรอบคอบอย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆบ้านใครอาจจะอยู่ในซอยลึกอะไรที่นี้ต้องมาระวังภัย ทางเพศด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่มาเจอกันนะครับขอบคุณเพื่อนที่ทั้ง คอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับและขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็น member นะครับเป็นสมาชิกนะครับ ขอบคุณมากที่ support ช่อง อยู่กันนานๆนะฮะ โชคดีดูดวง12ราศีครับ เรากรกฎสิงห์กันนะฮะ เริ่มที่กรกฎนะครับ วันนี้กิจกรรมภารกิจ หรือสิ่งที่เราคิดทำหวังตั้งใจ อะไรก็ตามที่เราตั้งใจนะฮะ วันนี้เตรียมตัวอาจจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับ ความตั้งใจจะไปไหนทำอะไรเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนมีการเปลี่ยนแปลง มันเกิดความไม่แน่นอนนะครับวันนี้ถ้า วางแผนดีๆเราจะทำอะไรหลากหลายอย่าง แต่ต้องบอกว่าทำอะไรให้รัดกุมรอบคอบหรือว่าถ้าต้องเดินทางก็ไปก่อนเวลา แล้วอย่าวางโปรแกรมแน่นเกินเพราะว่า บางทีนะฮะ บางแห่งมันจะกินเวลานานแล้วมันก็จะไปเลื่อมอีกโปรแกรมหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้เรื่องเวลาสำคัญนะ ถ้าเพื่อนๆจัดสรรเวลาได้ ก็จริงๆก็สามารถทำทุกอย่างได้เรียบร้อยนะ แต่ถ้าจัดสรรเวลาไม่ได้เนี่ยวันนี้มันจะดูยุ่งๆนะฮะ ข้อดีใครที่ทำงานนะครับวันนี้ สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ ไอเดียดีผู้ใหญ่เมตตามีปัญหาแก้ได้ไวมากเลย ส่วนเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการนัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงหรือมี กิจกรรมทำอะไรพิเศษนะฮะก็เลยดูว่าโอเคช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าใช้จ่าย มันยังพอไหวมีข่าวดีๆชื่นใจด้วยนะใครที่จำเป็นต้องซื้อจะชอบจะใช้ เงินหมุนได้ ส่วนคนที่ค้าขายนะฮะหรือทำงานสวิตบริการต่างๆวันนี้มีดวงติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักนะฮะ ระวังตัวเลขผิดระวัง ลูกค้าหรือลูกน้องนะฮะ ทำอะไรให้แบบมันหลุดนะครับหรือมีอะไรปัญหา ฉะนั้นช่วงนี้ต้องค่อยๆแก้ใจเย็นอยู่หน้างานก็จะดีมากๆเลยตัวเรานะครับ รวมถึงช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบริวารหรือ ร้านหรือกิจกรรมส่วนตัวของเราค่อนข้างเยอะก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยแต่ยังดูว่าเงินหมุนได้นะ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ คนโสดครับวันนี้ดูดี คือคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันมีความสำเร็จคุยแล้วมันมีความชื่นใจ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีกิจกรรมทำอะไรมีความสุขเป็นพิเศษ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะช่วงนี้ผมเตือนอย่างหนึ่ง ระวังโรคประจำตัวและอากาศทำให้ป่วย รวมถึงท่านที่มีลูกหลาน บริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีครับ เผื่อเพื่อนๆมี ความคิดนะครับจะไปไหนมาไหนหรือพาไป ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะฮะคือมันเป็นวันที่เหมาะกับการ อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษ สอนสั่งอะไรก็โอเคเขาก็จดจำแล้วก็ทำตามก็ถือว่าวันดีนะครับ เสน่ห์นะครับวันนี้เน้นความสะอาดสว่าง สบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้จะดีมาก มีดวงนะครับระยะนี้เตือนหนึ่งทำอะไรอย่าลืมนะฮะ เพื่อเวลานะครับหรือทำอะไรให้ก่อนเวลานะครับโอเคฮะแล้วก็รักษาเวลานะฮะ วันนี้เวลาคือปัญหานะครับทำดีๆก็จะทำได้หลายอย่าง ต่อมาคนราศีสิงห์ ชาวสิงห์นะครับในระยะนี้ ข้อดีคือใจสู้ ข้อดีคือรู้สึกอึดถึกทนวันนี้จะมีกิจกรรม ทำอะไรหลายอย่าง ซึ่งถ้าดูโดยรวมนะฮะ ผมก็ดูว่าเรายังพอ จะจัดการหลายๆอย่างได้นะฮะว่าไปนะในระยะนี้ ข้อดีคือถ้าสมมติว่าเรามี การต้องเดินทางไว้วานให้ใครช่วยเหลือหรือมีกิจกรรมอะไรส่วนตัว มีกิจกรรมอะไรครอบครัวนะฮะ ก็ถือว่าทำสำเร็จเป็นเปราะๆไปได้ด้วยดี มุมดาวการเจรจาเด่น เพื่อมีความคิดนะครับ ที่จะทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครนะฮะการเจรจาเด่นก็เหมาะ กับการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ หรือจะไปไหนทำอะไรหรือต้องซื้อของอะไรก็ตามนะวันนี้ได้ซื้อของที่เราต้องการ ช็อปได้ดีใช้จ่ายสะดวกหรืออย่างน้อย มีดวงการได้ซื้อของแล้วได้ของที่มีคุณค่าของที่มีราคา ที่คุ้มค่าต่อราคาที่เราจ่ายนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ใช้เงินคุ้มค่านะครับ ระยะนี้คนราศีสิงห์นะครับ ต้องบอกว่ามันมี ระวังอุปสรรคเรื่องการเดินทางเล็กน้อยนะฮะ เจอคนมาช้ามาซ้ายหรือตัวเรา เรียกว่าเดินทางไม่ตรงเวลาฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการเดินทางเป็นพิเศษ ระยะนี้ระวังคนเข้าใจผิดนะฮะบางทีจะเป็นคนใกล้ตัวบางทีจะเป็น ใครรอบตัวนะครับเข้าใจผิดฉะนั้น บางครั้งอาจจะมีการคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็สำคัญนะฮะอันนั้นไม่เป็นไรเข้าใจไม่มีปัญหาเพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ส่วนคนค้าขายเนี่ยช่วงนี้ครับท่านจะจัดโปรโมชั่นมีโอกาสทำกำไรพิเศษโอเคได้ครับ การค้าขายเด่นนะฮะเผื่อมีโปรเผื่อมีไอเดียอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษทำได้ ความรักครับคนที่โสดวันนี้วันดีครับ คือโสดแล้วคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุย ได้ยาวๆเลย ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วฮะดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับ มีกิจกรรมทำอะไรแล้วมีความสุขร่วมกันเป็นพิเศษ มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีอะไรพึ่งพาอาศัยกันได้นะ ฉันมีอะไรก็ปรึกษาหรือหาคนใกล้ตัวได้ มุมดาวใหญ่นะครับในอันนี้ คือเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะไม่ค่อยสบายสบายตัวอากาศทำให้ป่วยส่วนคนที่ อยู่ใน วัยสวฮะระวัง อาหารนะฮะทำให้ป่วยคือท้องผูกท้องเสีย กรดไหลย้อนนะฮะไม่ค่อยสบายสบายตัว save ร่างกายนะครับ มุมดาวอีกประการครับระยะนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีครับ จะทำให้เราชื่นใจวันนี้เป็นไงมาไหนดีนะสอนสั่งเขาเชื่อถือเชื่อฟังวุฒิภาวะเขาดีมากขึ้น หรือไหวพริบดีครับก็โอเคนะฮะได้อย่างใจเรา แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือ จัดเต็มได้นะครับต่อมาครับชาวราศี กันย์นะฮะ ชาวกันย์จุดเด่นคือเรื่องของการเดินทางการพบปะผู้คนหรือมีโปรแกรมนัดหมายอยู่ข้างนอก วันนี้นะครับ จริงๆเหมาะกับการทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะฮะเพราะว่า มุมดาวแห่งการออกงานการเข้าสังคมเด่น เพื่อเพื่อนๆนัดเพื่อนไว้นัดญาติพี่น้องไว้หรือนัดใครไว้นะฮะหรือโปรแกรมทำอะไรพิเศษ สามารถทำได้ ว่าไปนะช่วงนี้มุมดาวใครที่มีความตั้งใจอยากจะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ มีความตั้งใจจะไปไหน ที่เราอยากไปเป็นพิเศษหรือแม้แต่การซื้อของที่อยากได้มานานนะครับบางทีเราอยากได้ของบางอย่าง มานานแล้ว ซื้อได้นะ เผื่อมีความตั้งใจนะฮะ ทีนี้พอเรานึกถึง ช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังอย่างหนึ่งคือคน อาจจะเจอคนแบบทำให้เราอารมณ์เสียนะฮะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ มันจะมีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอคนพูดไม่เข้าหูระวังเรื่องคนนี่แหละ หรือกดดันในบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับ วันนี้หรือการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะฮะบางทีใครจะมากดดันเรายาก เราจะไปกดดันเขามากกว่าเพียงแต่ว่า จะเจออะไรที่มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะวันนี้ก็ไม่เป็นไรเล่าให้ฟังใจเย็นๆนิ่งๆข้อดีคือหมุนเงินได้ซื้อของสำคัญได้ มีโอกาสได้ซื้อของให้กับคนที่รักนะฮะ ครอบครัวลูกหลานสัตว์เลี้ยง ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น พรืดเลยบางทีมีเรื่องของหนี้สิน เกิดขึ้นด้วยนะครับก็โอเคพอหมุนได้แหละ ต่อมาครับ ระยะนี้นะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อผมก็แนะนำเบรกๆไว้ก่อนนะ แล้วก็ประการต่อมาท่านที่ อยู่เรียกว่าค้าขายนะฮะโอ้โหช่วงนี้ใครค้าขายหรือทำงาน service ต่างๆมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะ มุมดาวหมุนเงินได้นะ มีโอกาสได้รับพิเศษอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองหรือว่าคาดหวังได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็ สามารถเร่ง speed เรื่อง ตัวเลขได้หรือพอจะหมุนเงินได้นะฮะใครเรื่องค้าขาย ช่วงนี้ทำกำไรหรือจัดโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะฮะคาดหวังได้ความรักคนโสดระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้ว ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะฮะ ดูดีๆส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ก็เด่น มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน มีความหวังอยู่ใกล้ชิดหรือว่าทำ อะไรพึ่งพาใส่กันได้นะฮะหรือมีอะไรปรึกษาหรือแฟนได้นะครับเรื่องสำคัญบางทีมีเรื่องไม่สบายใจก็ระบายแฟนฟังได้ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีดีถึงดีมาก คือเราจะมีเรื่องชื่นใจนะฮะเราอาจจะมีความห่วงกังวลลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโดยปกติ แต่เราจะมีข่าวดีๆมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับ เสน่ห์เน้นทูโทนเสื้อผ้านะฮะสองสีแล้วก็ ใบหน้าแต่งหน้าแนวสะอาดสว่างสบายตาหรือแต่งแนวธรรมชาติ จะดีที่สุดนะครับ สุขภาพร่างกายระวังอย่างหนึ่งคือเป็นหวัดเป็นไข้ ร้อนในนะฮะอากาศมันเปลี่ยนคนละป่วยง่าย ส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับมันจะเป็นช่วงกลางลำตัวที่เป็นปัญหา เช่นท้องผูกท้องเสียฮะกรดไหลย้อนนะครับโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจนะครับเดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ